สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว นักแสดงหนุ่มสุดฮอต นั่งแท่นผู้กำกับครั้งแรก แค่ทีเซอร์ก็ปังแล้ว ขอใช้สิ่งที่ร่ำเรียนมาและประสบการณ์ในการแสดงที่มีมาใช้ โดยงานนี้หนุ่มมีนพีรวีได้ผันตัวจากนักแสดงสู่บทบาทผู้กำกับครั้งแรก ในซีรีส์ย้อนความทรงจำเรื่องหนังสือรุ่น The Yearbook ซึ่งได้ผ่านมาก็ปล่อยทีเซอร์ไพรส์ออกมาให้ได้รับชมกันบ้างแล้ว ซึ่งก็มีกระแสตอบรับดีเกินคาดเลยทีเดียว โดยหนุ่มมีนพีรวิทย์ ได้เผยว่า ก็ยังไม่ใช่ผู้กำกับเต็มตัวขนาดนั้น ถือว่ากำกับร่วมตอนอยู่หน้ามอนิเตอร์ เพราะว่าจะมีพี่สนุกที่เป็นเรื่องกับครูแก้ว acting coach คอยดูแลเรื่องการแสดงอยู่แล้ว ผมกับพี่เบ้นผู้กำกับอีกคนจะเน้นไปเรื่องการเล่า ภาพมุมกล้องแสงมากกว่า ก็สนุกดีได้ร่วมกันแชร์ไอเดีย ได้ทำอะไรใหม่ๆ เรื่องนี้เราจะมีแฝงสัญญาไว้ด้วยครับ ถ้าใครได้ดูจะเห็นว่าโปสเตอร์จะเล่าผ่านโทนภาพฟิล์มแสงหรือสีเสื้อของนักแสดงที่ถูกวางไว้ตั้งแต่แรก เราทิ้งสัญญาไว้แทบจะทุกภาพ อย่างตัวละครมีตัวละครหนึ่งสีโทนเย็น อีกตัวละครสีโทนอุ่น ก็จะมีโปสเตอร์หนึ่งที่ตัวละคร กำลังเดินตรวจตรงรางรถไฟ ก็มีตัวละครที่ใส่เสื้อสีโทนเย็นตามอีกตัวละคร จริงๆ คือมันอารมณ์ไขว่คว้า ของตัวละคร และรางรถไฟที่ขดไปมา มันคือเส้นทางที่ตัวละครต้องเลือกความสับสนของเด็กในยุคนั้น จนอาจจะเป็นทางแยก นี่ขนาดแค่โปสเตอร์ก็แฝงสัญญา แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสดูเอาสนุกสนุกดีกว่าครับ เห็นก็ถือว่าเป็นโบนัส อยากให้ทุกคนได้ตีความหมายจากภาพ อีกทั้งยังเผยอีกว่า มีนมีความต่างคือเรื่องนี้เน้นเรื่องความเร็วของตัวละคร แต่มีความน่ารักของยุคต้น 2000 ตอนต้น ช่วงเวลานั้นมันมีเสน่ห์ มีช่วงเวลาความรักที่ยากกว่าปัจจุบันมาก อย่างพวกเทคโนโลยีก็ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันง่ายเหมือนยุคนี้ เลยรู้สึกว่าอยากดึงเสน่ห์และกลิ่นอายอะไรเหล่านี้มาเสนอในซีรีส์เรื่องนี้ อีกอย่างคือซีรีส์เรื่องนี้มันถูกเริ่มต้นจากความเป็นหนัง คนดูน่าจะได้เห็นการเล่าเรื่องภาพหรือการถ่ายทอดแบบภาพยนตร์ด้วย ก็อยากชวนทุกคนมาดูเยอะๆ งานนี้เราทุ่มเทเต็มที่ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับงานนี้เหมือนกัน ได้ย้อนหวนคืนความทรงจำไปสู่อดีตด้วยกัน เพื่อจะค้นเจอความทรงจำอะไรดีๆ ในหนังสือรุ่นเล่มนี้ครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ